ขอนอบน้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีโอกาส ตักเตือนตัวเราเอง เนื่องจากเราเป็นชาวพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย เราจะได้เห็นความเป็นจริงของชีวิต ก็มี ล้มหายตายจาก กัน ก็ทำให้ ต้องเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา ที่จะต้องน้อม สิ่งที่ต้องระลึกให้เกิดขึ้นเป็นเพื่อนแท้ ของเรานั้น จะประกอบไปด้วยอะไร ก็ทำให้น้อม พระธรรมอยู่เสมอ พระธรรม จะสอนให้เรา มีเพื่อนหรือมีสติ มีการละอายต่อบาป พอเรา จะตักเตือนตัวเรานั่นหมายถึงเราต้องมีสติสัมปชัญญะ นะหรือ คาดหวังได้ว่า จะอยู่กับเราตลอดชีวิต และใกล้ชิดเราที่สุด ก็คือสติสัมปชัญญะของเรา ที่เราจะต้องเรียนรู้สั่งสม แนวความสนิทชิดเชื้อกัน จนสามารถระลึกรู้ได้อย่างพร้อมเพรียงกัน จนสามารถเรียนรู้ ชีวิตและก็สัจธรรมของชีวิต เกิดความแห้งแล้ง ในใจไม่รู้สึกหวั่นไหวต่างๆกับชีวิตที่เราดำเนินหน้าที่ในกระแสโลก แล้วก็ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของการใช้ชีวิตประจำวัน ก็จะมีความพร้อมยิ่งขึ้นถ้าเราสามารถฝึกสติสัมปชัญญะ ของเรา นะคือสิ่งสำคัญทีเดียวที่เรา รู้สึกตัวรู้สึก กับการเห็นความไม่เที่ยงของตัวเรา ความไม่เที่ยงเป็นความจริงถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ เราก็จะยอมรับในความไม่เที่ยงต่างๆในสิ่งที่เห็นได้ยิน สิ่งที่เกี่ยวข้องกันสิ่งที่นัดหมายกัน ก็เป็นคำมั่นสัญญานะที่เรา ได้มีโอกาสน้อมตักเตือนตัวเรา อยู่สม่ำเสมอนั้น ก็ต้อง เก็บหลักของคุณงามความดี ที่จะสอนตัวเราเองกัน สิ่งที่เราฝึกสตินั้น เราจะแยกแยะสภาวะของการสั่งสมความดีงาม ของการใช้ชีวิตและก็หน้าที่ของเรา ให้ ฝึกให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านจนเกิดความชำนาญ แล้วก็มีความชินกัน สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องเป็นเครื่องตักเตือนตัวเราก็ในเรื่อง ทานก็ดีศีลก็ดี สมาธิที่ตั้งมั่นพร้อมทั้งมีการระลึกรู้ เหตุของใจเหตุของกายเหตุของการกระทำของเรา พวกเราทั้งหลายที่ เรียนรู้พระธรรมคำสอนกัน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันกาล เราจะได้เห็นพวกเราเหินห่าง นะคุณงามความดี นะไปเกาะติดยึดมั่น กับสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก จนทำให้เราน่าเป็นห่วง ชีวิตขาดที่พึ่งขาดเพื่อนสนิทมิตรสหาย คำว่าเพื่อนที่ยิ่งใหญ่นั้น เราจะต้อง รู้จักตัวตนของเรา นั่นก็คือสติสัมปชัญญะที่เราจะต้องฝึกอบรมตน ให้อยู่ด้วยกันให้สนิทกันให้คุ้นเคยกัน จนเป็นเพื่อนที่ตักเตือนตัวเราเองได้ นะไม่ให้ไหลไปสู่กระแสที่ ขาดศีลธรรม ขาดประพฤติปฏิบัติตน ซึ่งจะประกอบไปด้วยกายวาจาใจ ในหน้าที่ที่เรามีความรักความสามัคคีกัน ศีลธรรมนั้น สิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้อง นะป้องกันไม่ให้เราตกไปสู่ที่ชั่ว ตกไปสู่ที่ต่ำแต่เราฝึกศีลธรรมแล้ว นะฝึกไปเรื่อยๆฝึกจนกระทั่งรู้สึกได้ตามความเป็นจริงของเรา ตามกระแสที่เรานำมาตักเตือนตัวเรา นั่นหมายถึง วัฏฏะสงสาร และการออกจากวัฏฏะสงสารนั้น ก็จะต้องรู้จักเหตุของความที่เรายึดมั่นถือมั่น ถ้าเรามีสติจริงๆแล้ว เราสามารถเห็นการเคลื่อนไหว ของเรานะฮะทั้ง ภายนอก ความคิดคำพูด และสู่การกระทำของเรา แล้วเราจะมีความมั่นอกมั่นใจยิ่งขึ้นนะปราณีตยิ่งขึ้นถ้าเรามีเพื่อนแท้ของเรา ก็คือสติสัมปชัญญะ ที่เราจะต้องพร้อม ที่จะรับรู้พฤติกรรมของเรา ในการที่จะใช้ชีวิต ตามปกติของเราได้ ในอดีตที่เราเคยดิ้นรนเคยรู้สึกกลัว เคยรู้สึกไม่กล้าที่จะทำความดี นะให้ เปิดเผย แต่ถ้าเรามีสติเห็นการเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาทางใจของเรา ก็ทำให้เราสามารถมั่นใจ จากอาการที่ใจเราเกิดเป็นกุศลอกุศลใดๆก็จะยับยั้งได้ อะไรที่ตกไปสู่ความที่ชั่ว อย่างไรก็ตาม นะสังคมอาจจะไม่รู้แต่ตัวเองนั้นจะต้องรู้ เนื่องจากสิ่งที่เป็นกรรมดีกรรมชั่ว นะจะมาครองใจของเรา นะเราจะต้อง พิจารณาได้ทันที ว่าสิ่งนั้น ผิดศีลธรรมนะผิดต่อกฎหมาย มีการประทุษร้ายตนและคนอื่น สตินั้น เมื่อรู้สึกตัวรู้สึกทันกับเหตุการณ์ของความนึกคิด คำพูดการกระทำนั้นก็จะทำให้ เรา ไม่หลงไปสู่กระแสแห่งความผิดพลาด อันยิ่งใหญ่เหล่านี้ได้ นะเพราะฉะนั้น จึงอยากจะมาพูดจาตักเตือนตัวเราเองนะไม่ให้ เผลอตัวเผลอตน ก็คือจะต้องสร้างเพื่อนของเราให้เกิดขึ้น อย่างแท้จริงนะ ความจริงพวกเรา พุทธบริษัทสี่นั้น ก็ยังมีความเชื่อว่าเราต้องมี สามีภรรยานะมีเพื่อนสนิทมิตรสหาย มีกัลยาณมิตรของเรา นะนั่นหมายถึงเพื่อน จริงๆแล้วเพื่อนอย่างนั้นเรียกว่าเพื่อน กระแสโลก แล้วก็เพื่อนที่จะเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำคูณกันเพื่อจะให้การใช้ชีวิตในกระแสโลก เป็นไปด้วยสอดคล้องต้องกัน แต่สิ่งที่จะต้องตักเตือน ซึ่งกันและกันเสมอนั้น ก็ต้องมีเข็มทิศของการใช้ชีวิตเรา นะก็คือจะต้องละชั่วสร้างกรรมที่ดี ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น นะจำเป็นอย่างยิ่งทีเดียวตามประสบการณ์ ที่เราได้เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ที่ใช้ชีวิตกันมาตั้งแต่อดีต ถึงปัจจุบันกาลนั้น ก็มีนะปฏิปทามากมาย ที่เราจะนำมาเครื่องตักเตือนตัวเรา เพราะนั้น จำเป็นเหลือเกินจะต้องน้อมฝ่ายกุศล ในการที่ใช้ชีวิตแบบฝ่ายกุศล และฝ่ายอกุศลเราก็ได้น้อมเหมือนกัน การที่มีผู้เสียสละใช้ชีวิตล่วงหน้า ก่อนที่เราจะได้พบได้เจอนั้น ก็เป็นครูให้เราได้เห็น แต่เราสั่งสมอกุศลไว้ในใจ อยากมีอยากเป็นอยากได้มาครอบครอง โดยไม่ชอบ โดยการเบียดเบียน นั่นหมายถึงเรากำลัง นะล่วงเกินนะตนและคนอื่น เราก็จะยับยั้งเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ ไปสู่การไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น เป็นเครื่อง ยืนยันหรือสตินั้นจะต้อง มาทันเหตุการณ์ของความคิด มาทันเหตุการณ์ของการเกิดอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากได้มาครอบครอง นะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นเครื่องชี้วัดนะว่าเรา ได้ฝึกฝนตนจนมีสภาพเห็นทุกข์ในใจ ของเรา หรือไม่ ทุกข์ที่เกิดที่ใจ นะยังไม่ได้สำเร็จผล เพราะเรายังไม่ได้มีคำพูด และยังไม่ได้มีการกระทำให้สำเร็จผล แต่เมื่อเรามีสติหรือมีเพื่อน ของเราตักเตือนเสียก่อน ก็จะทำให้เรา ไม่ไหลหลงไปในกระแสโลก ซึ่งมีเวลาไม่มากนัก ในการที่เราจะใช้ชีวิต เป็นมนุษย์เป็นปุถุชน นะทำให้เราได้เห็นว่า ชีวิตทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่สามารถที่จะยึดครอง ว่าเป็นของเรากันได้ นะการที่พูดอย่างนี้ ไม่ได้หมายถึงว่า ตัวผู้พูดเองนั้น นะได้รับ การล้มเหลวในชีวิตประการใด แต่ที่ต้องพูดอย่างนี้ เพราะเราเห็นคุณและโทษ จากการ สั่งสมการกระทำที่ดี การกระทำที่ไม่ดี การที่เรา ได้เห็นพฤติกรรมต่างๆ ก็เป็นผลทำให้ประจักษ์ จากการได้เห็นได้ยินแล้ว นะเป็นผลอย่างไร ในชีวิต บั้นปลายในช่วงสุดท้ายของชีวิตกัน เพราะฉะนั้นเรามีความเชื่อมั่นนะเหตุจากเราทันความรู้สึกของเรา นะมนุษย์เราเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหลือเกิน ที่เราได้ใช้ชีวิตกันแล้วมีเหตุของความถูกใจ และไม่ถูกใจ นะเป็นเรื่องปกติของปุถุชน ในสังคมที่เรา สร้างบุญสร้างกุศลกัน แต่เราเรียนรู้ ไม่ถึงการดับทุกข์ เราก็จะต้องสั่งสมไปด้วยความเพียร การสร้างทาน การฝึกสติระลึกให้ทันความรู้สึกของความนึกคิด ความรู้สึกความอยากมีอยากเป็นอยากได้มาครอบครองเหล่านี้ นะให้ ประคับประคองป้องกัน ไม่ให้ทะลุทะลวงไปสู่การกระทำ ที่เบียดเบียนกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเรา มีโอกาสเหลือเกินนะที่ การพัฒนาเพื่อนที่รักเราอย่างแท้จริงนั้น ก็คือสตินั่นเองนะที่จะตักเตือนตัวเรา แล้วเรายึดพระธรรมคำสอนเพื่อจะให้มีความละอายต่อบาป แต่เรามีความละอายต่อบาปนะ และยิ่งมีสติครบถ้วน เราจะไม่สู่การล่วงเกินด้วยกายวาจาใจของเรา อย่างแน่นอน และพร้อมที่จะใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร เก็บหอมรอมริบนะแล้วก็มีการสละมีการเกื้อกูล และมีการเจริญไปด้วยเข้าถึงการเป็นผู้ให้ของเรา เมื่อเราเรียนรู้เรียนรู้ กายเรียนรู้จิตใจเรียนรู้ความรู้สึกนั้น เท่าที่มีประสบการณ์ เราจะใช้ ฝึกการระลึกตามนะ ในพระธรรมคำสอน ก็สอนให้เราน้อมระลึก หาเหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งกายและใจ ของเรากัน คำว่าน้อมระลึกในสมัยอดีตนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอเรามีการสร้างความเพียร ฝึกตนให้มีสติ ให้มีเพื่อนอันแท้จริงของเรา เราก็จะทำความเข้าใจได้อย่างทันที โดยที่เราไม่ต้องจ้องจับผิดจับถูก ของอาการความนึกคิดของอาการที่จิตใจเราเกิด ของสภาวะต่างๆซึ่งรับการเสพเข้ามา เมื่อเรามีการเสพเข้ามานั่นหมายถึงกลลวง ให้เราหลงทางหรือไม่ คนทั้งหลายที่ฝึกอบรมตนจากการสั่งสมไปด้วย ความเพียรต่างๆนั้น สิ่งที่จะต้องตักเตือนตัวเราเสมอนั้น ก็เป็นเรื่อง การเบียดเบียนกัน การนำให้สังคมนั้นแตกแยก นะการ อ้างอิงสิ่งที่เป็นคุณธรรมเบื้องสูง ในพระธรรมคำสอนนั้น แอบอิงไปด้วย นะ สิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่ ถ้าเรา เรียนรู้พระธรรมคำสอนส่วนใหญ่ ก็จะนำมาสอนตัวเราเองกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยน นะความรู้สึกต่างๆ เพื่อจะให้ ส่งเสริมเป็นแนวทาง ของการที่จะพัฒนาตน ให้เกิดความพร้อม ให้เกิดมีเพื่อนสนิท นะเกิดขึ้นกับเรา กัลยาณมิตร นั่นหมายถึงเรากำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่สติปัฏฐานหรือสติที่เราฝึกจนเกิดรู้สึกได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในฉับพลันทันด่วน นั่นหมายถึงเรา เกิดสติขึ้น ไม่ได้ เกิดไปแล้วนะใจหลงไหลไปในกระแสโลก 2-3 วัน 5 วัน 7 วัน จึงจะคิดได้ระลึกได้ นั่นหมายถึงเพื่อนเราหรือสตินั้น ยัง ไม่ เกิดขึ้นจริงยังไม่ได้สมบูรณ์จริง ยังไม่ได้รักเราจริง นะ ถ้าสติที่รักเราจริงนั้น ก็จะเป็นธรรมชาตินะตักเตือนตัวเราเสมอ นะโดยที่เรา ไม่ได้ย้อนหลังไประลึก เราจะสามารถระลึกเหตุของการเกิดนั้นทันที โดยที่เราไม่ต้องเตรียมการ โดยที่เราไม่ต้องระมัดระวังประการใด สตินั้นเป็นของที่เราจะยืนยันในชีวิตของเรา ที่จะใช้ชีวิตในกระแสโลก ด้วยความ มั่นอกมั่นใจนะไม่ได้ เกิดความรู้สึกสลดเศร้าหมองในใจ เนื่องจาก สติเห็นความไม่เที่ยงต่างๆทั้งร่างกายของเรา ก็ดี ทั้งสภาพจิตใจของเราก็ดี เพราะฉะนั้น เราจะใช้ความเพียรประการใด เราก็จะต้องน้อมตักเตือนเสมอว่า ทำอย่างไรปัจจุบันการนั้นจิตใจของเรา ถึงการเป็นผู้ให้ หรือไม่ ถ้าจิตใจของเราครองการเป็นผู้ให้ อย่างไร เราก็ได้เพื่อนแท้ของเราเสียแล้ว นั่นก็คือตัวสติตัวปัญญา ตัวเห็นสภาพไม่เที่ยงในใจของเรา และเห็นการยึดมั่นถือมั่นในใจนั้นหมดไป พร้อมทั้งมีการพิสูจน์ ในเรื่อง เวทนา ที่เกิดขึ้นทางกาย เวทนาที่เกิดขึ้นทางใจ ตรงไหนยึดตรงไหนปล่อย ตรงไหน สงบ และเข้าใจสัจธรรมของชีวิตของตน นะนั้นเพื่อน ที่แท้จริงของเราก็คือสติสัมปชัญญะ นะแล้วก็เห็น ปัญญาที่เกิดขึ้นก็คือจิตใจ หมดไปจากความยึดมั่นถือมั่นต่างๆนะจะเป็น สิ่งที่กระทบต่างๆก็ไม่ก่อกวนใจ ของเรานะเพราะฉะนั้นเพื่อนแท้ของเราก็คือสติสัมปชัญญะ ทำไปสู่ให้เกิดปัญญาญาณกันได้ วันนี้ก็พอสมควรนะที่ เราได้มีโอกาสหยิบยก เรื่องเพื่อนแท้ นะที่สามารถอนุเคราะห์ตัวเรา ให้เราเข้าถึงกระแสความไม่เที่ยง กระแสแห่งสัจธรรมต่างๆจนกระทั่ง เห็น นะหรือมีเห็นความเมตตาในใจ เห็นการวางใจในใจของตน นะก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ